ฤดูการประกวดตู้ไม้น้ำก็กลับมาอีกครั้ง และนี่ก็คือผลงานตู้ประกวดล่าสุดของผม ที่จะยกไปโชว์ที่งานประมงน้อมเกล้า แต่ก่อนที่จะยกตู้ไปที่งาน เราก็ต้องมาทำการตรวจเช็คความเรียบร้อยกันก่อน และการตรวจเช็คที่ว่าเนี่ย ผมก็จะเริ่มจากการตัดแต่งต้นไม้ โดยหลักการก็คือ ตรงไหนที่ต้นไม้โตเกินหรือว่าไม่สวยเนี่ย ผมก็จะค่อยๆเล็มออกอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพื่อไม่ให้ต้นไม้ดูรกจนเกินไป ขั้นตอนต่อจากการตัดแต่งต้นไม้ ก็คือการดูดเศษดินและสิ่งสกปรกบนพื้นทราย อันนี้ก็ทำเพื่อให้พื้นทรายของเราเนี่ยขาวใสไร้ตะกอน จะบอกว่าถึงไม่ใช่ตู้ที่เอาไปประกวดเนี่ย ก็ควรจะหมั่นทำความสะอาดพื้นทรายเป็นประจำนะ เพราะเศษดินและตะกอนพวกนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันอาจจะเกิดการหมักหมมได้ เอาเป็นว่ายังไงก็แนะนำให้ทำความสะอาดเป็นประจำดีกว่า จะเห็นได้ว่าทางทรายบริเวณตรงกลางของตู้ผมเนี่ยพอมีเศษดินแล้วมันไม่สวยเลย ผมก็เลยจำเป็นต้องดูดออกมาให้หมดอย่างที่บอกไป หลังจากดูดสิ่งสกปรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปผมก็จะทำความสะอาดกระจก อุปกรณ์ก็เป็นแปรงสีฟันธรรมดาที่หาได้ทั่วไป เพื่อจะได้ขัดซอกเล็กๆ ได้สะดวก หลังจากขัดซอกเล็กๆ เสร็จ เราก็จะมาขูดตะไคร่หน้าตู้ด้วยใบมีดขูดกระจก บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยของดีจริงๆ เพราะว่าใช้งานง่ายแถมยังไม่เปลืองแรงอีกต่างหาก แล้วก็อีกอย่างข้อดีของการใช้ใบมีดแบบนี้ขูดกระจกเนี่ย มันจะทำให้ตู้ปลาของเราไม่เป็นรอยขีดข่วน ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเติมน้ำ น้ำที่ผมใช้ก็เหมือนเดิม เป็นน้ำประปาผ่านเครื่องกรองคลอรีน เพื่อที่จะได้ปลอดภัยกับสิ่งมีชีวิตในตู้ แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือการเติมแบคทีเรียให้กับตู้ปลา ซึ่งผมก็จะทำเป็นประจำทุกครั้งหลังจากการเปลี่ยนน้ำ จะบอกว่าเจ้าแบคทีเรียพวกนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยนะที่ทำให้ตู้ปลาของเราน้ำใส เอาเป็นว่าไม่ใช้ไม่ได้จริงๆ เสร็จแล้วผมก็จะเอาโคมไฟไปใส่คืนที่เดิม ที่ตู้นี้ผมใช้โคมไฟ2โคมเนี่ย เพราะว่าซอกมุมมันเยอะ เดี๋ยวต้นไม้จะได้แสงไม่พอ แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ก็คือการเช็ดกระจกให้ใสปิ๊ง หลายคนอาจจะคิดในใจว่าขั้นตอนมันจะอะไรเยอะแยะมากมายขนาดนี้ แต่ผมจะบอกตรงๆว่าถ้าไม่ใช่ตู้ประกวดเนี่ย ผมก็คงไม่ทำขนาดนี้หรอก เอาเป็นว่าถ้าใครอยากชมตู้จริงของ Miniature ก็ไปดูได้ที่งานประมงน้อมเกล้าศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตได้เลย